สวัสดี ทุกคนอยู่กับสมร ชาแนล มาดูเสือพาไปนะคะ กำลังติดตุง ติดพวงแบบว่าให้มันสวยงามเนาะ เป็นพู่ๆนะคะ สวยดีนะคะ ทำจากไหมพรมนะเนี่ย เสือพาไปคนขยันเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องนั่น เพิ่นเฮ็ดแล้วนั่น เสือพาไปทำแล้วนะคะ ไอเบิดปีเบิดชาติเนาะ เสือก็ได้ ไอคักไอแน่เนาะเจ้านี่ อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้า อยู่กับยายสมรเด้อพี่น้อง เดี๋ยวดูเสือคนขยันทำงานเด้อ มาอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูเสือพาไปทำงานต่อจ้า ตอนนี้กำลังติดอยู่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เสือก็ติดเรื่อยๆ โอ้ สวยเสือ สวย สวยจ้า ขนาดทดลองยังสวยเลยเสือ คนทำน่ะเขาทำได้สวย มันก็สวยนะ มันจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับคนทำจ้า ทำสลับสีใส่สีเหลืองน่ะ ถ้ามีสีเหลืองก็ใส่สีเหลืองจะสวยมากเลย หรือสีขาวก็ได้เสือ เปลี่ยนสีขาว สีขาวหรือสี มันจะได้สลับสีนะคะ เอาสีเหลืองมาใส่ ถ้ามีสีเหลืองมันจะได้สลับสี เพราะว่านั้นใส่สีเขียวไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ทั้งนั้นก็หอนหอยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันร้องเพลงซั่นแล้วพี่น้อง เพิ่นพากันเอาข้าวขึ้นอันนั้นน่ะ เอาข้าวขึ้นยุ้ง เพิ่นก็พากันร้องเพลงมีความสุขนั่นน่ะ โอ้ย อย่าร้องม่วนเด้อจ้า ฉันถ่ายคลิปอยู่ อย่าร้องม่วนเด้อจ้า ร้องบ่ม่วนเด้อ อย่าห้ามร้องม่วนเด้อจ้า เออ เสือ สวยสวย ถ้ามีสีเหลืองหรือสีขาวมาใส่อีกเสือ ทดลองห้อยก็สวยจ้า ย่างไปใส่ละเจ้านั่นนะ
ทำแปลง
สวยอยู่เสือ สวยอยู่ สวยอยู่จ้า เอาไปใส่สีขาว ถ้ามีสีขาวหรือสีเหลือง เอาไปใส่มันจะได้สวยๆเสือ
สีม่วง
เอาสีม่วงแล้วใส่สีขาวหรือสีเหลืองอย่างนั้นน่ะ
มีสี่สีบอก
มีกี่สี มีสีเหลืองบ่ เพิ่นเฮ็ด ก็ตอนนี้ทำไว้ เอาไปใส่สีเดียวกันเลยเหรอ ไม่สลับสีมั่งอ่ะ เอาสีเหลืองสีชมพูก็ได้ ไม่มีเหรอ อันนี้ทำไมใส่สีเดียวกันเลย <laughs> มันไม่สลับสีเลยเสือเอ้ย มันกลมกลืนไปเลยนั่นน่ะ มันไม่สลับสีเลยอ่ะ สีมันไม่อะไร สีมันไม่สลับเลย มันสีเดียวกันใช่ไหม สีมันไม่สลับเลยเสือ ให้มันสลับสีหน่อย สีเดียวหมดเลยเหรอเสือ ไม่มีสีอื่นเหรอ ถ้าสลับสีจะสวยเด้อ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ให้ดาด้าไปทำมาสามชุดเนาะ เนี่ยเอาไปเลย
ทำอะไร
ใช่
สวยสวยจ้า
พรุ่งนี้เอามาเช้านะ
ทำเองเลย อันนี้ก็ดีนะ
ที่เราจะ
ห้อยแล้วมันก็สวย ถ้ามีสีเหลืองด้วยน่าจะสวย
รู้ไหมว่าใครจะทำได้ดีที่สุด
สีเหลืองสีบานเย็นเนาะ อันนี้มันสีแดงใช่ไหมเสือ
ลองเดาดูใน YouTube อ่ะ คิดว่าใครจะเป็นคนที่ทำได้เร็วแล้วก็ดี
ค่อยนี่แหละ
เป็นคำใบ้เป็นผู้ชาย
ใครทำ
เออ
บ่าวมืด อ๋อ บ่าวมืด
เขาจะมีฝีมือ
อ๋อบ่าวมืดก็ทำนะคะ
ขนาดเราทำไม่ได้บ่าวมืดยังทำได้
บ่าวมืดเก่งอยู่แล้ว ตอนปีที่แล้วบ่าวมืดก็ทำได้ตั้งเยอะนะ
ค่อยคิดว่าจะว่า
FC
ก้อยเนี่ยไอ้เรื่องงานพวกนี้ไม่มีหัวแม้แต่
แต่ชอบใช่ไหม
แต่ถ้าทำเสร็จแล้วให้ออกแบบว่าจะแต่งยังไงก็พอได้ แต่ถ้าลงมือเอง
สีมันก็สวยอยู่ อันนี้ใส่สีเดียวกันหมดเลย ไม่มีสีสลับ ถ้ามีสีเหลือง สีแดง สีชมพู สีขาว โอ้ สวยมากเลยนะคะ FC มันจะสลับสีนะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล ฝากดูคลิปให้ยายด้วยเด้อ ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ดูเสือพาไปกำลังปีนหัวปีนหยังหนึ่ง เพิ่นกำลังเฮ็ดเด้อพี่น้องนั่น เสือกำลังห้อยอยู่ได้ ตอนนี้ได้กี่พวงแล้ว ฝั่งนู้นยังมีสลับสี
อันแรกย้อยย้อยอันสอง
ฝั่งนี้ไม่มีสลับสีเลย
ก็ย้อยมาย้อยมาย้อยมาแล้วก็ยาวี
เออย้อยมาสวยด
เท่าไหร่
ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
ฮะ
เออมันอยู่ที่การมัดด้วย
แอดมินกำลังทานข้าว
ใช่ มันอยู่ที่การมัดด้วยใช่ถูกต้องเลย
ลูกสาวยาชิกับใครอะ
นี่ถ้าห้อยอย่างเงี้ยลอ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 ยเสร็จปุ๊บเรา
แอดมินเริ่มมาทำงานแล้วเพราะว่าแอดมินต้องมาทำตุง
หรือว่าร้อยไปเส้น
มาร้อยรอให้มันได้เนาะ
เออ
แอดมินก็เลยทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
นี่ถ้าห้อยแบบเนี้ยห้อยอย่างเงี้ยทำได้
FC สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์อยู่กับสมร
พอได้
ชาแนลจ้า
อ๋อ
ถ้ายายอยู่ยายก็ได้ช่วยทำนั่นน่ะ
ตุงก็ที่เขานั่นไงเนี่ย
ปีที่แล้วยายก็ช่วยทำอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เสือกำลังทำอยู่จ้าเสือเก่านะสีเดียวนะนี่นะ สวยดีเสือสวยดีสีเดียวก็สวย ไม่รู้สีแดงหรือสีอะไรยายก็ไม่รู้นี่
เที่ยงเมื่อตอน 3 ชั่วโมงที่แล้วเองนะ
เขาทำสวยนะ เดี๋ยวเอาตัวอย่างเขามาทำบ้านเรามั่งเนาะ เดี๋ยวยายไปถ่ายตัวอย่างมาทำบ้านเราแต่มาลงทุนเยอะนะ FC ซื้อผ้าไอ้ไหมอ่ะลงทุนเยอะ
สีม่วง
แดงเขียวก็สวย
สีเหลือง สีเหลืองน่าจะสวยที่สุดนะ
อ๋อถ้าสีเหลืองสีขาวด้วยนะสวย
จริงเหรอ อ้าวนี่นะเห็นไหมเดี๋ยวพอมา
นี่นะคะ ยังไม่ได้ร้อยสีม่วงกับสีเหลืองมีหน้า
คอยดูสิถ้าเอามาเรียงกันนะสีเหลืองจะโดดเด่นกว่าเพื่อนเลย
สวยอยู่จ้า
โมบายสวยๆสีแดงเหรอดาด้านอนนะมันไม่มีที่เก็บ
ดาดาชอบ สวยดีโบบายสีนี่ก็สวยจ้า
เดี๋ยววันที่เราจะนะเอาไปใช้
เขาทำได้สวย
กล้องเสือพาไปมา
I love you พ่อ เสือทำใกล้จะไอ้นั่นแล้วนะทำไปก็สวยไปนะเสือ ขนาดไม่สลับลายแต่มันก็สวยเนาะ ไม่สลับสีมันก็สวยคนก็ทำสวย
ถ้ามีเชื้อกดไอไม่ได้ตาม
เวลา
มันระยะดีนะคะนี่
มันไอแล้วเดือนมันก็จะอ่านมันก็จะอย่าขี้เกียจเอง
มันสวยมาก
ประมาณแล้วไม่มีแรงแล้วอ่ะแรงสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันปล่อยลงมามันระยะสวยมันนุ่มๆนะคะ
นั่งไอจนตกตัว
สวัสดีทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะดูเสือพาไปทำ ห้อย ขอบคุณเด้อจ้าสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อยู่กับสมร ชาแนลเสือพาไปค่ะเสือพาไปขยันมากเลยนะคะ